สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับการตั้งค่าดาวน์โหลดของตัว Google Chrome นะครับสำหรับใครนะครับที่อัปเดตเป็นตัว Google Chrome เวอร์ชันใหม่ตั้งแต่เวอร์ชันนะครับ ในส่วนของ 115 ขึ้นไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ใครที่ใช้ 115 ตั้งแต่ 115 ขึ้นไปนะครับ เวลาเราทำการนะครับดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลด PDF ดาวน์โหลด ISO ไฟล์นะครับดาวน์โหลด EXE ต่างๆ เวลามันทำการดาวน์โหลดมันจะมีขึ้นอยู่ด้านบนมุมขวานะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันอยู่แถบล่างถูกไหมครับ เวลาเราดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วเราสามารถเห็นว่ามันดาวน์โหลดลงมาข้างล่าง แต่ตอนนี้มัน Google Chrome ปรับไปอยู่ข้างบนจะถามว่า เราสามารถปรับให้มาอยู่ข้างล่างได้ไหมก็ทำได้นะครับ โดยการตั้งค่าบนตัว Google Chrome นะฮะซึ่งวันนี้จะมาสอนนะครับ จริงๆผมเขียนลงในเว็บผมอยู่แล้วนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่าทำอย่างไร เราก็มาดูกันขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นนะครับ copy URL ที่เป็น chrome colon slash slash flag มี s แล้ว enter ทีหนึ่งนะครับ จากนั้นมันจะเข้าหน้าในส่วนของ setting ให้เราพิมพ์ช่อง search flag นะครับว่าดาวน์โหลด เมื่อ search คำว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ไอ้ตรงหัวข้อที่เป็น enable download bubble นะครับ ให้ถ้าทุกคนอาจจะคิดว่าน่าจะเป็น default อยู่ถูกไหมครับ ให้เราเลือกเป็น disable นะครับ ให้เราเลือกเป็น disable ก็คือจิ้มไป1ทีแล้วก็เลือก disable นะครับสำหรับหัวข้อที่เป็น enable download bubble นะครับ ให้จิ้มไป disable จากนั้นนะครับ ระบบมันจะให้ปิด Google Chrome จากนั้นก็ทำการเปิด Google Chrome ใหม่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆลองดาวน์โหลดดูนะครับ ไฟล์เวลาเราดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้มันก็จะมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ เหมือนเดิมด้านล่างละของตัว Google Chrome นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบที่ให้มันอยู่บนมุมขวาด้านบนนะครับ วันนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับ การตั้งค่าดาวน์โหลดของตัว Google Chrome ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ